และนี่คือ Mercedes-Benz S350d AMG Premium ปี 2018 นะครับ แต่ถนนมาเพียง 60,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นที่สำคัญนะครับ ประหยัดไปเกือบ 4 ล้านแล้วนะครับ ภายในสวยหรูหราด้วยเบาะสีน้ำตาล เหมือน Lounge VIP เป็นบนยานพาหนะคันนี้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ราคาเบาๆเลย 3.59 ล้านบาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพีพีครับ พีพีเป็นที่ปรึกษาการขายของ Benz Motor Mall ครับ และพา New Arrival มาอีกแล้วนะครับ กับคันนี้นะครับ Mercedes-Benz S350d AMG Premium ปี 2018 นะครับ คันนี้แต่ถนนมาเพียง 60,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น ราคา 3.59 ล้านบาท ประหยัดไปเกือบ 4 ล้านแล้วนะครับคันนี้ เดี๋ยวเริ่มกันที่ด้านหน้าของเขากันเลยนะครับ กับกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เป็นแบบโครเมียมเป็นชุดแต่ง AMG Package นะครับ มาพร้อมกับดาวลอยสุดหรูหรา นี่เลยโลโก้ Mercedes-Benz ตรงนี้ และด้านหน้านะครับ ที่เป็นทึบๆแบบนี้ก็คือเรดาร์นั่นเอง และเขาจะมีกล้องที่ซ่อนอยู่ด้านในนะครับ เวลาเปิดด้านล่างนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งโครเมียมนะครับ AMG Body Styling นี่เลย แล้วก็ไฟหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ 3 เส้นแบบนี้เป็นเส้น fiber optic นะครับ เป็นไฟ Multi Beam LED นะครับ สวยมาก ๆ เลย ล้อแม็กลาย 5 ก้านคู่ Double Spoke ขอบ 20 มาพร้อมกับคาลิปเปอร์เบรกขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็จานเบรกแบบเจาะรูระบายความร้อนด้วย โอ้โห จะสปอร์ตเป็นไปถึงไหน ด้านข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวและกล้องนะครับ 360 องศาคันนี้ ครบครันมาก ๆ ด้วยความที่เป็น S Class นะครับ มาพร้อมกับนี่เลย ชุดแต่งโครเมียม และประตูสุด VIP สุดหรูหราของเรา เวลาปิดนะครับ ก็จะเห็นความเป็นประตูแบบ soft close ก็คือดูดเข้าไปเลยนั่นเอง มาที่ด้านท้ายนะครับ ด้วยความที่เป็น S Class เขาก็จะมีความแต่งโครเมียมเยอะมาก ๆ เลย Badge S350D นะครับคันนี้ แล้วก็ไฟท้ายที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา 3 เส้นเหมือนไฟหน้าเลยนะครับ แล้วมีglitter ด้วยเงาๆเลยเวลาเปิดนะครับ บรรจุของได้เยอะมากๆ คือใส่ถุงกอล์ฟได้ 2 ถุงนะครับ แล้วก็ปิดเป็นไฟฟ้า scuff plate พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะทุกคน มาต่อกันที่ด้านในของเขากันเลย นี่นะครับ เดี๋ยวพี่จะสตาร์ทให้เห็นนะ พี่บิวถ่ายตรงนี้ไว้นะครับ เป็นเครื่องเสียง Burmester นะ เขาก็จะหมุนออกมาต้อนรับเราและมีเสียงที่ไพเราะมากๆเลยนะครับคันนี้ฉายมาให้เห็นด้านหน้ากันเลยนะครับ กับเลขไมล์อันน้อยนิดเพียง 60,000 กว่าโลเท่านั้น วิ่งน้อยมากๆ แล้วก็ชุดการตกแต่งของเขานะครับ ที่เป็นลายไม้แบบเงา แล้วก็ช่องแอร์ที่เป็น brush อลูมิเนียมนะครับ ตรงนี้ก็ด้วยเช่นกัน 3 ก้านไฮตัดหรูหรามากๆ และ stitching นะครับเป็นด้ายสีน้ำตาลนะ เหมือนเบาะเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นลาย diamond cut นะครับหลุดสุดหรูหราเลย มีนาฬิกา ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mercedes-Benz มาก ๆ และดูลายหนังของเขา diamond cut สวยมาก ๆ นะครับ ปุ่ม Command Controller ตรงนี้ก็คือใช้งานง่ายมาก ๆ ก็คือเหมือน Mercedes-Benz ทั่วไปเลยนะครับ ตรงนี้สามารถปรับโช้คให้สูงขึ้นได้ ปรับ Dynamic Select ได้นะครับ Apple CarPlay Android Auto ต่างๆ เล่นได้ง่ายมาก ๆ เลย Navigator ก็ตรงสุด ๆ เลย Benz Motor Mall อยู่เขตแขวงจระเข้บัวนั่นเองนะครับ หรูหราไหมทุกคน เดี๋ยวก็พี่จะพาไปดูไปให้ดูนะกับที่นั่งด้านหลังนะครับ แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับหลังคา Panoramic Sunroof นะครับ ที่เต็มบานมาก ๆ เลย แล้วก็บานใหญ่มาก ๆ นะครับ นี่เลย เดี๋ยวพาไปดูกันที่ นั่งตอนหลังกันดีกว่า นะ เป็นยังไงบ้าง หรูหราหมาเห่าสุดๆ ฟึบ ตรงนี้นะครับถ้า ปิดแบบเบาๆ soft close นะ มีหน้าจอด้านหลังให้เล่นกด on switch ปุ๊บ ขึ้นมา ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มีคนนั่งก็สามารถพับลงมาเป็นที่วางแขนได้ แอร์ด้านหลังนะครับ ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาหน้าหลังได้หมดเลย ทุกคนดูสิ sync ได้ auto มีพัดลมโอ้โหสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าใครร้อนใครเย็นต่างๆนะนี่ก็สามารถปรับตรงหน้าจอได้เลย นะครับ แล้วก็พี่จะแสดงให้เห็นถึงม่านด้านหลังตรงนี้นะ แล้วก็ มันจะมีตัว ม่านด้านข้างที่เป็นอัตโนมัติ เหมาะสมกับราชนิกูลอย่างเราจริงๆ นั่งทีเหมือนเป็นดาราเซเลบกันเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวไปสรุปกันที่ด้านหน้ากันต่อเลยจ้ะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Mercedes-Benz S350d AMG Premium คันนี้ พี่บอกได้เลยนะครับว่าเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ที่สตาร์ทขึ้นมาทีนึงคือเสียงเงียบมากๆเลย อันนี้คือสตาร์ทอยู่นะครับ แล้วก็ไม่เหม็นดีเซลแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับ 286 แรงม้า 9G Tronic นะครับ เกียร์คันนี้ใช้งานในเมืองนอกเมืองสุดประหยัดน้ำมันเลยนะครับ เพราะเป็นเครื่องดีเซลด้วย ยังไงนะครับ พี่ฝากน้องคันนี้นะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของใหม่ล่วงหน้าด้วย ที่จะได้รับน้องคันนี้ไป เพราะว่าน้องพรีเมียมจริงๆนะครับ แล้วก็ VIP สุดๆเลยนั่งทีนึกว่าเป็นเซเลบนะครับ ยังไงก็ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับ Mercedes-Benz S350d AMG Premium ปี 2018 แตะถนนมาเพียง 60,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น ขายราคาเบาๆเพียง 3.59 ล้านบาทเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้พี่พีขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ